สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มรีวิวแฟนเพจ 5 ดาวกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นคนไทยนะครับที่มารีวิวให้เรานะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะครับ-TH นะครับหรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะฮะที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็มาสมัครสมาชิกกันนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับถ้าใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางช่องทาง Gmail ได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับก็จะเจอบริการของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ เพราะบางบริการนะครับ ก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็น ยอดเงินคงเหลือที่เราได้เคยเติมไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ก็ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ใครสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ทีนี้ดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ โดยให้เราไปคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเลือกเป็น Facebook บริการแนะนำรวดเร็วนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงมานะครับ จนสุดท้ายนะครับ เลือกเป็นรีวิวแฟนเพจ 5 ดาวคนไทยนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ โดยให้เราไปที่แฟนเพจของเรานะครับ เลือกตรงรีวิวนะครับทำการคัดลอกลิงก์นะครับ มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ 1 บรรทัดต่อ1รีวิวนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตดูสัก 10 รีวิวแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับ ระบบก็จะทำการคำนวณนะครับว่าเราใช้ไปทั้งหมด กี่รีวิวนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับและทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามาด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้าก็ลองติดต่อไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ โดยรายละเอียดพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาย้อนดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะครับ ที่ทางเว็บไซต์ได้ให้มานะครับ เราสามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับ ที่เราได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นปริมาณค่าบริการแล้วก็ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ในช่วงนี้รอดำเนินการนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทั้งหมดให้ฟังนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็มาที่เติมเงินนะครับ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ก็จะเป็น QR code นะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ ว่าเราต้องการสแกนแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นมีทั้งสแกน QR code เหมือนกันนะครับ True Money กสิกรนะครับ ไทยพาณิชย์นะครับ กรุงศรี มีทุกธนาคารเลยนะครับ หรือบุญเติมก็มีเช่นกันนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นแนบสลิปธนาคารนะครับ เมื่อเราทำการโอนตามบัญชีนี้เสร็จแล้วก็ให้เราเอาสลิปมาแนบในนี้และทำการยืนยันนะครับ ระบบก็จะทำการเพิ่มเงินให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็จะมีอั่งเปา Wallet นะครับ ให้เรานำลิงก์ไปใส่นะครับ แล้วก็มีคริปโตนะครับ ซึ่งมีเหรียญให้เราเลือกถึง 5 เหรียญด้วยกันนะครับ 4 เหรียญด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการนะครับ ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะครับ เราสามารถค้นหาได้นะครับ ว่าเราต้องการบริการอะไรนะครับ ก็พิมพ์กันไปนะครับ หรือว่าจะมาเลือกได้นะครับ เพียงแค่กดเข้าไปนะก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ หากต้องการคำอธิบายมากขึ้นนะครับ ก็สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ หรือต้องการสั่งซื้อก็สามารถกดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ บริการนี้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับหารายได้เสริมนะครับ ก็จะเป็น บริการเราจะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ 5% นะครับ จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ได้ใช้บริการนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ส่งต่อนะครับ หากเพื่อนเรานะครับที่แนะนำไปนะครับ ได้ทำการสมัครจากลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้ 5% จากอัตราทั้งหมดนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่ามีคนสมัครจากลิงก์นี้กี่คนแล้วนะครับ แล้วมีรายได้รวมเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปลองทำตามกันดูได้นะครับ ยิ่งมีเพื่อนเยอะนะครับ ก็ยิ่งได้ยอดเยอะนะครับ อย่างผมก็ได้มา 6,000 กว่าแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางช่องทางมือถือนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีทาง Google Play นะครับสำหรับ Android นะครับ ตอนนี้ส่วนของApple นะครับ ก็ยังการอัปเดตกันอยู่นะครับ ก็สะดวกนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่หน้าแรกเลยนะครับ ก็จะมีนะครับติดต่อแอดมินอยู่ด้านบนนะครับ การติดต่อแอดมินก็จะมีทาง 2 ช่องทางนะครับ ก็จะเป็นทาง LINE ID นะครับ ก็แอดไปได้ตามนี้เลยนะครับ หรือตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นหัวข้อเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการสั่งซื้อ การเติมเงินหรือว่าอะไรนะครับ แล้วให้ใส่รหัสออเดอร์ของเราไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการเลือกนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ หรือต้องการให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์สาเหตุไปได้นะครับ หรือต้องการอธิบายอะไรนะครับ หรือสามารถแนบรูปได้เช่นกันนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถแนบรูปไปได้เลยนะครับ ถ้ามีนะครับ จากนั้นทำการกดส่งตั๋วนะครับ แอดมินก็จะทำการมาตอบอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูกันบ้างนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดรีวิวของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ตามที่เราได้ สั่งซื้อไปนะครับ หากใครนะครับที่ต้องการรีวิวแฟนเพจคนไทยนะครับ ก็ลองตามกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ